ทำไมมันดูเป็นทางการจังเลยวะ แสดงว่าจะมีเยอะมากเยอะจังก็คือแบบสอบเป็นพันๆครั้งเลย
แล้วก็
เอ่อบาสเกตบอล ฟุตบอล แบดมินตัน วอลเลย์บอล แล้วก็ว่ายน้ำ
สื่อสารกันยากไหม มันไม่ใช่แค่แบบรองเท้า หนึ่งสองสาม Hello กลับมากับช่องที่เรายังคิดชื่อไม่ออกนะคะว่าจะชื่ออะไรดี เพราะว่าเราเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆนะคะ จริงๆสามรอบแล้ว แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะ หลังจากที่ไม่ได้โพสต์คลิปนานมากๆนะคะ วันนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเราควรจะมา review สิ่งที่เรารู้กันอยู่แล้ว ก็คือ international school ถ้าใครไม่รู้นะคะ เราสองคนเรียนโรงเรียน Bangkok Prep นะคะ เผื่อใครอยากจะแบบเข้าโรงเรียนอินเตอร์อะไรอย่างนี้ ก็มาฟังคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์ให้ได้นะคะ โรงเรียนเรานะคะ ชื่อ Bangkok Prep International School นะคะ มีสอง campus ค่ะ มีที่ทองหล่อนะคะ แล้วก็มีที่อ่อนนุชค่ะ แนะนำตัวกันก่อนนะคะ
ฮันนี่ค่ะ
อีกนิดนึงค่ะ
ฮันนี่ค่ะ จาก Bangkok Prep International School ค่ะ
พริมค่ะ จาก Bangkok Prep International School เหมือนกันค่ะ เราสองคนอยู่ year สิบก็คือมสาม
เออ
ใช่มสามแล้วก็อยู่ห้องเดียวกันด้วยนะคะ นั่นแหละค่ะ มีทั้งหมด สิบสาม year มีตั้งแต่ nursery นะคะ ก็คืออนุบาลแบบอหนึ่งถึง year สิบสามก็คือมหก อย่างที่สองนะคะ ก็คือเรื่อง academic curriculum หรือว่าเป็นพวกแบบการเรียน การสอบอะไรอย่างนี้ ของ Prep เป็นโรงเรียน British ก็จะเน้นเป็นแบบว่า ไอ จี ซี เอส อี A level อะไรอย่างนี้ ถ้าเป็นโรงเรียน American ก็จะเป็นแบบ ไอ บี ซึ่งจะมี subject เช่นเอ่อ English ก็คือภาษาอังกฤษ ไทย ถ้าเป็นไทย native แบบเราอย่างนี้ก็คือต้องเรียนนะคะ แล้วก็มีเอ่อพวก art หลาย ๆ แบบ ไม่ว่าจะเป็น ดี ที Design Technology art แบบ photo ถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ หรือว่าจะเป็น History Science สามตัวอะไรประมาณนี้ทำไมมันดูเป็นทางการจังเลยวะ <laughs> ก็แบบ leadership role ก็จะมีพวก student council หรือว่าจะเป็น house leader อะไรอย่างนี้ คือแบบเป็นเป็น leader ของแบบตามตามสีประมาณนั้น ส่วน test กับ exam ก็จะมีเยอะมาก น่าจะสอบได้ประมาณพันครั้ง ถ้าสมมติเรียนจบแบบทั้งแบบตั้งแต่ nursery จนถึง year สามก็คือแบบสอบเป็นพันพันครั้งเลย
ก็โรงเรียนเราก็จะมีกีฬาสีปีละครั้งนะคะ ก็จะมีสี่สีเป็นเสือสิงโตช้างแล้วก็หมีนะคะ ก็ สีแดงแดงคือเสือ เขียวคือหมี เหลืองคือสิงโตแล้วก็ฟ้าคือช้างค่ะ กีฬาสีของเรา มันก็จะไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่ มันไม่ค่อยเหมือนโรงเรียนไทย มันก็จะไม่มีสแตนเชียร์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะเป็นเหมือนแบบฟรี เราอยากจะลงอะไรก็ได้ มันก็จะมีอีเวนต์สองอย่างก็คือ field event กับเอ่อ track ใช่ track ก็คือวิ่งนะคะ ก็จะมีแบบร้อยเมตรสามร้อยเมตร จนไปถึงพันห้าเลย ก็แล้วแต่ว่าใครถนัดวิ่ง short distance หรือว่า long distance แล้วก็ field event ก็จะเป็นพวกโยนแบบ shot put หรือ javelin discus อะไรอย่างนี้นะคะ อี ซี เอ นะคะ ก็จะเป็นชมรมหลังเลิกเรียนนะคะ จริงๆแล้วก็พักนี้ก็ไม่ค่อยมีใครเข้าชมรมแล้วอะเพราะว่า <laughs> มันก็จะมีแบบมันก็จะไม่ค่อยจริงจังมาก
อ๋อใช่
พวกจริงจังก็จะเป็นพวกแบบเอ่มกีฬาโรงเรียนแบบพวกแบดมินตันหรือบาสเกตบอลมากกว่า พวกอันย่อยๆอันอื่นแบบ filmmaking หรือว่าอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยมีคนเข้าแล้วค่ะ
เพราะว่ามันแบบ น่าเบื่อนิดนึงนะคะ <laughs> แต่ว่าถ้าแบบเป็นเยียก่อนๆแบบหมายถึงว่าเป็นเด็กเล็กๆอะมันก็ยังจะมีคนจอยอยู่ก็คือแบบเราก็คือหนึ่งในนั้นที่แบบเมื่อก่อนเออต้องเข้าแบบ after school activity พวกนี้แต่ว่าพอโตขึ้นแล้วรู้สึกว่า อืมมันไม่ค่อยได้ใช้อะไรเท่าไหร่
แล้วก็ sports team โรงเรียนเราหลักๆก็มี
บาสเกตบอล ฟุตบอล แบดมินตัน วอลเลย์บอล แล้วก็ว่ายน้ำอันนี้คือหลักๆ
คือโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนแบบ international ใช่ไหมคะก็จะแบบ community minded นิดนึงก็จะหมายถึงว่าแบบมีมีหลายภาษา มีคนจากหลายประเทศก็จะแบบมี celebration พวกเขามารวมกันทำให้เหมือนแบบรู้สึกว่าเออที่นี่แบบเป็นบ้านของแบบหลายๆคนในหลายๆประเทศได้อะไรอย่างนี้แล้วก็โดยเฉพาะแบบ settle อยู่ในประเทศไทยแล้วก็มีคนไทยเยอะก็จะมีแบบ เทศกาลไทยอะไรอย่างนี้เยอะแบบสงกรานต์ลอยกระทงอันนี้เป็นหลักไหว้ครูอะไรอย่างนี้ก็มีค่ะ
โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนที่แบบชอบแต่งตัวมากแบบมันจะมีพวกงานการกุศลเยอะแบบว่าเขาจะจัดแบบ
<laughs>
bake sale ขายขนมอะไรเงี้ยแม่แม่ก็จะมาขายขนมแล้วเราก็แต่งตัวมาวันนั้นได้
พูดถึงกลุ่มเพื่อนนิดนึงนะคะ คือ <laughs> โรงเรียนเรามันแบบ wide มาก เพราะว่ามันจะมีทั้งคนต่างชาติ คนไทยแบบคนจากหลายประเทศ มันก็จะมีแบบ culture แตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ย เอ่อเรื่องแบบสัญชาติ nationality ของเพื่อนน่ะ ก็ส่วนมากแล้วคนที่มาจากที่เดียวกันน่ะ ก็จะอยู่ด้วยกัน อันนี้จะแบบเห็นบ่อย แต่ว่าบางคนน่ะ อย่างคนไทยอย่างเงี้ย บางทีก็ไปอยู่กับคนที่เป็นแบบต่างชาติฝรั่งอะไรอย่างงี้มีเยอะนะคะ สื่อสารกันยากไหม อันนี้น่าจะเป็นอะไรที่หลายคนน่าจะสงสัย เพราะว่าเราคนไทยบางคนไม่ได้พูดภาษาไทยนะคะ เฮ้ย
ฮะ
ไม่ได้ แล้วคนไทยบางคนไม่ได้พูดภาษาอังกฤษนะคะ หมายถึงว่าแบบเออคือจะเห็นเพื่อนๆหลายๆคนอย่างเงี้ยว่าแบบย้ายมาจากโรงเรียนไทย ถ้าย้ายมาตอนโตอาจจะยิ่งสื่อสารกันยากเลย เพราะว่าตอนโตมันก็จะฝึกภาษาอะไรยากกว่าเนาะ อย่างเราอย่างเงี้ยเราจะอยู่กันตั้งแต่แบบเด็กมาก ภาษาอังกฤษก็เลยอาจจะไม่ใช่ปัญหาที่แบบใหญ่ที่สุด แต่หมายถึงว่าการเรียนเราก็เป็นภาษาอังกฤษอะถ้าสมมติอยู่ไปเรื่อยๆแบบ environment มันก็จะแบบ force เราให้พูดภาษานี้อยู่ดีอ่ะ
แต่ว่าโรงเรียนเราดีที่มี อี เอ แอล ค่ะ เพราะว่าแบบถ้าเกิดเด็กเข้ามาใหม่แล้วพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้อะมันก็จะมีห้องสำหรับเด็กที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษโดยเฉพาะ แล้วแบบเข้าไปฝึกก่อน ฝึกให้แบบเก่งขึ้นแล้วค่อยปล่อยเราออกมาเรียนธรรมดากับเด็กคนอื่น
อืม ใช่ก็คือมันเป็นแบบ English English second language อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสมมติใครไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาแรกแล้วแบบไม่เก่งไม่ถนัดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปอยู่คลาสนี้ แต่ถ้าสมมติคนที่แบบถนัดแล้วแต่เป็นคนไทยอะไรอย่างนี้ ก็สามารถที่จะไปเรียนภาษาอังกฤษกับเพื่อนๆคนอื่นได้ที่แบบว่าเป็นเป็นต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่พอใช้ได้แบบถนัดแล้ว เอ่อพูดถึงการแต่งตัวละกันหลายๆคนอาจจะสงสัย เพราะว่าบางโรงเรียนเขาจะให้แต่งตัวแบบค่อนข้างฟรีอ่าถ้าเป็นต่างประเทศแบบอเมริกาอย่างเงี้ย public school โรงเรียนรัฐอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะแบบใส่อะไรก็ได้ไม่ต้องมียูนิฟอร์มเลย แต่ว่าโรงเรียนเรามีนะคะ เออ มันก็ไม่ได้แบบ uncomfortable นะมันมันมันไม่ได้แบบอึดอัดที่จะใส่ แต่หมายถึงว่าเพราะว่าเราใส่แบบบ่อยจนเราเบื่อ น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า อืม
แต่ยูนิฟอร์มโรงเรียนเราเขามีให้เลือกนะคะ มันมีสามสี คือตอนแรกมันมีสีเหลือง สีเทา สีขาว สีน้ำเงิน แต่ตอนนี้เขาก็ตัดสีเหลืองออกเพราะว่าไม่ค่อยมีคนใส่
ไม่ค่อยมีคนใส่อืม
ใช่แต่ว่าโรงเรียนเราอะเสื้อผ้ามันจะน้อยกว่าแบบมันจะสบายกว่ากางเกงก็จะเป็นกระเปงด้วยแบบใส่เป็นกางเกงแล้วก็แค่มีผ้าพับข้างหน้าให้มันดูเหมือนกระโปรงมันก็จะสบายกว่าเสื้อก็เป็นเสื้อโปโลอะไรเงี้ยมันจะไม่เยอะเหมือนโรงเรียนอื่นๆ
ใช่ใช่โอ้ยบางโรงเรียนจะแบบถ้าสมมติมีแบบเทศกาลหรือว่าจะมีแบบเอ่อ งานอะไรสำคัญสำคัญเขาต้องแบบใส่สูทผูกไทอะไรอย่างนี้โรงเรียนเราก็สบายสบายแต่ว่า คือเสื้อเสื้อกางเกงอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วค่ะถ้าเป็นผู้หญิงก็เสื้อกระโปรงผู้ชายก็เสื้อกางเกงปกติแต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องรองเท้าอันนี้คือสิ่งที่หลายๆคนถ้าแบบว่า เข้ามาหรืออยู่นานแล้วอะไรเงี้ยจะแบบขัดเรื่องนี้มากส่วนมากแล้วก็คือ เขาจะเน้นให้ใส่รองเท้าเป็นหนังสีดำ อันนี้คือสิ่งที่แบบอยากให้ใส่นะคะหมายถึงว่ากับชุดนักเรียนแบบห้ามมีโลโก้อะไรอย่างนี้ไม่ใช่แค่แบบรองเท้านะคะ เสื้อเสื้อกันหนาวก็เป็นแบบถ้ามีโลโก้ต้องเป็นสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยจะแบบเยอะนิดนึง
เขาจะไม่เคร่งครัดเรื่องแบบกระโปรงห้ามสั้นหรือแบบ
อืม
ต้องเลยเข่าอันนี้ไม่มีเลย
ถ้าอันนี้ก็คือถ้าอยู่ในโซนประมาณแบบว่า secondary อะนะ แต่ถ้าสมมติไป sixth form แล้วก็จะเป็น Feel ว่าแบบ business clothes อะแบบใส่อะไรที่สมมติว่าคนที่เขาไปทำงานจริงๆจะใส่แบบนี้ แล้วก็บางวันเอ่อ sixth form ก็ต้องใส่อะไรที่มันเป็นแบบ uniform ของ sixth form เวลาทำพวก charity events อะไรแบบเนี้ยค่ะ สีผม <laughs> หลายๆคนถ้าเรียนโรงเรียนไทยก็คือผมดำต้องมัดผมหรือไม่ก็ถักเปียอะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเป็นโรงเรียนเราทำสีผมได้นะคะ คือจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ได้แบบรุนแรงขนาดแบบสีม่วงสีฟ้าสีชมพู แต่ว่ามันก็มีคนทำ ใช่สีสีแบบนั้น อืม
แต่ย้อมสีทองได้เพราะเขาถือว่าสีทองเนี่ยมันเป็นสีธรรมชาติของผมเขาพูดงี้
อืม อืม
ก็คือสีทองได้แต่ว่าจะเป็นสีอื่นๆไม่ได้ต้องเป็นสีธรรมชาติเท่านั้น
ใช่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 ก็น่าจะมีแค่นี้นะคะ ที่มา review ให้ทุกคนฟัง feel เหมือนแบบเผานิดนึง แต่ว่าก็ก็โอเค ถ้าใครแบบสนใจโรงเรียนแบบ เอ่ออินเตอร์อะไรอย่างเงี้ย ลองไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ แต่ว่า เอ่อ น่าจะมีแค่นี้แหละค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย